เรามาอยู่กันที่ไฮคาปานะครับ ตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับ ซึ่งมันจะต่างกับตัวใหญ่ตรงที่ไอตัวประกับตัวเนี้ยมันแยกออกมาได้นะครับ มันเป็นชิ้นที่ต้องต้องแงะออกมาสองข้าง ก็สำหรับคนที่อยากทำให้สวยนะครับ ก็คือไอ้รูรูตัวเนี้ยเราเอาไม้ไปใส่สักหน่อยนึงนะฮะอ่านะครับ เดี๋ยวไว้ว่างๆผมจะทำให้ดูนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเอามาทดสอบแค่นี้ก่อนนะครับ คือตัวท่อนบนกับล่างของเขาเป็นโลหะยกชุดนะครับ ตัวไกเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับแม็กเป็นพลาสติกนะครับ ตัวนกเป็นพลาสติกนะครับผมแต่มันง้างนกได้ ตัวใหญ่รุ่นที่ใหญ่กว่านี้ รุ่นที่ตรงนี้มันเป็นลายอีกแบบนึงครับ เหมือนเหมือนกับตัวนี้นะแต่ว่าใหญ่กว่าเนี่ย เขาง้างนกไม่ได้นะครับ อันนี้อันนี้ได้นะนี่เห็นไหมครับมันก็จะต่างกัน แล้วก็ตัวประกับจับเนี่ย ตัวรุ่นนั้นนะถอดไม่ได้ แต่รุ่นนี้มันถอดออกมาได้ ถอดออกมาเพื่อทำอย่างอื่นได้นะครับ ในกรณีนี้ ตัวนี้ใส่แมกกาซีนเนี่ย ผมแนะนำให้ใส่แค่สิบพอนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบ เอฟ พี เอส แล้วก็มีติ่ง hop-up เล็กๆ แต่มันเล็กกว่ารุ่นใหญ่ ติ่งมันนิดเดียวนะครับ ซึ่งถ้าจะยิงให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด คือลูกอ่ะ มันต้องอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสอง กรัม แต่ส่วนใหญ่ลูกธรรมดามันจะคุณภาพไม่ค่อยดีครับ เพราะส่วนใหญ่ลูกคุณภาพดีเขาก็จะเอาเป็น ศูนย์จุดสอง กรัมมา ซึ่งยิงดีนะ แต่ระยะมันอาจจะยังไม่ไกลเท่าไหร่เมื่อเทียบกับไอ้ตัวใหญ่นะครับ ถ้าถามคำถามว่าไอ้ตัวใหญ่กับตัวเล็กใครยิงได้ไกลกว่าตัวใหญ่ครับ เพราะมันแรงกว่านะครับ แต่ไม่ไม่ใช่ว่ายิงได้ไม่ไกลนะ ไกลเหมือนกัน มี hop-up เหมือนกันนะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ เอฟ พี เอส หนึ่งเจ็ดสี่ครับ อ้าว นี่มันยิงสองลูกนะครับ หนึ่งห้าหกนะครับ หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งหกหนึ่ง น่าจะหมดแล้วมั้งครับ อ่ะ หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ อ่ะ หมดนะครับ เพราะว่าบางทีมันยิงแล้วมันซ้ำไปสองลูกนะครับผม ก็คือการที่มันซ้ำไปสองลูกเนี่ยคือบางทีแม็กมันถ่าง นะครับ แม็กมันถ่างกับตัวมันยิงเนี่ย ตัวมันยิงอะเวลาเราชักเนี่ย อาจจะต้อง เร็วนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ดึงปุ๊บแล้วรีบปล่อยนะครับ หนึ่งเจ็ดสี่ แสดงว่าถ้ามันยิงด้วยลูกประมาณสัก ศูนย์จุดสอง เนี่ย ผมว่า มันอาจจะอยู่ประมาณร้อยนิดๆ <laughs> นะครับ ถือว่าสวยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เป็นวัสดุประกบ ตรงนี้ก็เหมือนกันด้านล่างเห็นไหมครับ แล้วก็มันจะมีรางใส่ ซึ่งใส่อุปกรณ์ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะเอามาใส่ให้ดูนะครับสำหรับตัวอื่น แต่ว่าไอ้ร่องเนี้ย โอ้โห ดูท่าทางมันจะใส่ลำบากเหมือนกันนะ ไกลตัวน็อตอาจจะติดได้ ต้องลองมาดูนี่ครับ